วู้ Lakoi Play สวัสดีครับผม ก็ตามธรรมเนียมเช่นเคยนะเวลามีตัวใหม่มานะ ก็ต้องมารีวิวคร่าวๆกันหน่อยนะ วันนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิวตัวละคร arataki itto นั่นเองนะ จะเป็นการรีวิวเบื้องต้นก่อนนะ เข้าไปดูการเล่นนะ talent พรสวรรค์ต่างๆ แล้วก็ artifact อะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าว่าเนื่องจาก ไอ ดี ผมตอนนี้ไม่มีนะ เนื่องจากเปิดดูเลทไป ใค <laughs> รอยากดูย้อนตอนเปิดกาชาก็ไปดูตอนไอ้ไลฟ์ย้อนหลังได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวใน test run กันนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ย ก็อาจจะมีการรีวิวจัดเต็มมาอีกนะ แบบเรื่องของการ test damage เอาไปลองเล่นจริงใน Abyss แบบนี้ โดยที่อาจจะยืม ไอ ดี ของท่านผู้ชมสักคนหนึ่งที่อวยอิโตะหนักๆ เอามาเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ แต่คลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปลอง test run อิโตะกันดูนะ เดี๋ยวเราจะ preview คร่าวๆว่าตัวละครตัวนี้เหมาะกับ ไอ ดี แบบไหน และไม่จำเป็นกับ ไอ ดี แบบไหน ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ นึกถึงสมัยเปิดช่องใหม่ๆอ่ะ ถ้าใครจำได้นะคลิปแรกๆของช่อง Lakoi Play เนี่ย ผมรีวิวตัว ห้า ดาวแบบนี้ตลอดเลยนะ แบบตั้งแต่แบบการยูอะไรช่วงนั้นเลยอ่ะ หรือแบบเซียวอะไรเงี้ย ผมจำได้ผมมีคลิปเซียวที่แบบ test แบบเนี้ย ผมไม่ได้เปิดนะ ไม่ไม่แบบงบไม่พอ <laughs> งบไม่พอเปิดนะ อ่ะ มาดูกัน arataki itto นะ ผมว่ามันน่าจะล่ำกว่านี้นะ คือก็ดูตัวใหญ่แหละ แต่แบบโอ้โห ผอมเพรียวเชียว ถ้าเกิดแขนเป็นมัดๆเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยนะ ผมยอมเติมเพิ่มเลย <laughs> ยอมเติมเพิ่มเปิดเลย ตอนนี้ไม่ได้ต้องเก็บงบไปเปิดคุณ shenhe นะฮะ แพทหน้านะครับ ให้ดาบประจำตัวมาด้วยนะใน test run นะครับ เนี่ยครับ defense บวกหนักมาก แล้วก็ normal กับ charge attack damage ก็บวกตาม defense ด้วยนะครับ ดาบใหญ่เนี่ยเอาจริงดูเหมือนจะใช้ได้หลายตัวเลยนะ ที่แบบเน้นการตีธรรมดากับชาร์จตีอ่ะ ก็ แต่เอาจริงก็ ไม่ได้เหมาะที่สุดกับสักตัว ก็น่าจะเป็นอิโตะนี่แหละที่ใช้ได้ดีตัวเดียวนะครับ กับดาบนี้นะ เพราะตัวอื่นที่นึกถึงที่เป็นดาบใหญ่ ดี พี เอส ก็คือแบบดิลุกกับ eula อะไรเงี้ย สองตัวนั้นน่ะ ก็ จะบอกว่าไม่ได้เน้นตีธรรมดาก็ได้ เพราะอย่างดิลุกเนี่ยมันก็กด skill ธาตุบ่อยใช่ไหม eula eula ก็ใช้ได้นะผมว่าแต่ก็ ไอ้ตรงเนี้ยก็ไม่ได้บวกอะไรเกี่ยวกับ ulti burst เขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าไม่ได้อิโตะก็ไม่ต้องใช้หรอกเนาะ artifact เนี่ยตัวนี้จะบอกว่าปั้นง่ายก็ไม่เชิงเพราะว่ามันใช้เซตสี่ชิ้นนะครับ โดยใช้เซตใหม่นะครับ แล้วก็ข้อเสียนิดนึงของการฟาร์ม artifact เซตใหม่ให้อิโตะคือ คนในตี้อ่ะไม่ได้ใช้อีกเซตหนึ่งได้ คือเซตที่มันเป็นเซตโคโคมิอ่ะ โคโคมิคงไม่ได้มาเล่นคู่อิโตะอยู่แล้วเนี่ยหรอกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเป็นดันที่ฟาร์มเราอยากได้แค่อันเดียวจากสองอันน่ะ ซึ่งมันก็จะประสบกับความเกลือเยอะมากนะ แต่ใครที่อวยอิโตะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะฟาร์มเสร็จแล้วแหละเนาะก็คร่าวๆคือตัวละครตัวนี้ต้องการ Defense Percent Crit Rate แล้วก็อาจจะ Energy Recharge เนี่ยผมไม่ชัวร์ว่าต้องการกี่เปอร์เซ็นต์แต่คิดว่าเป็นตี้หินเยอะอยู่แล้วอย่างน้อยสามตัว ไม่น่าจะต้องการ Energy Recharge เยอะนะครับ เพราะมันช่วยกันปั๊มแบตอยู่แล้วนะ คร่าวๆก็หมวกใน crit rate แน่ๆนะ เพราะว่าดาบเนี่ยมันเป็นดาบ crit damage นะ โอเค stat ของตัวใน test run นี่ก็ crit rate เจ็ดสิบเอ็ด crit damage ร้อยเจ็ดสิบสอง เอ๊ะทำไม crit rate เยอะจังเนี่ย เออ crit rate เยอะจังเลย <laughs> test run crit rate เยอะจังเลย เอาเป็นว่า balance crit rate crit damage ให้ดีๆก็น่าจะพอแล้วนะครับ ผมถ้าบอกบางคนเนี่ยที่ใช้ดาบเนี่ยก็ต้องอัพ crit rate ใช่ไหม แต่ถ้าบางคนที่ใช้ดาบ Battle Pass เนี่ยอาจจะต้องไปเพิ่ม crit damage แทนนะครับ ทีนี้มาดู talent นะครับ อิโตะเนี่ยถ้าอ่าน talent เนี่ยอาจจะมึนๆหน่อย เพราะว่ามันจะมีเรื่องของ stack ไอ้ Superlative Super Strength เนี่ยที่เป็นหัวใจสำคัญในการเล่นอิโตะนะครับ ก็คือเวลาเราตีธรรมดาเนี่ยครั้งที่สองกับครั้งที่สี่เนี่ยเราจะได้ไอ้ stack นี้มานะหนึ่งหรือสองครั้งตรงนี้นะ max สุดห้า stack แล้วถามว่า stack นี้เอาไปทำอะไร stack นี้เอามากดชาร์จตีนะครับเวลาเราชาร์จตีเนี่ยอิโตะมันจะเหวี่ยงแบบเหมือนใน trailer เหวี่ยงปับปับเหวี่ยงขึ้นรัวๆซึ่งเหวี่ยงขึ้นหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ stack หนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเหวี่ยงขึ้นครบปุ๊บมันก็จะทุบพื้นทีสุดท้ายก็จะแรงกว่าเดิม ซึ่งการเล่นก็คือให้มันเหวี่ยงขึ้นนานๆนั่นเองคือให้มันได้ stack เยอะๆนั่นแหละนะครับ แล้วก็การที่มันต้องเก็บ stack แบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้อิโตะคอม combo ของอิโตะเนี่ยไม่ถูก reset หลังจากการวิ่งนะตัวละครทุกตัวเนี่ยพอเราตีตีอยู่แล้วกดวิ่งเนี่ยมันก็จะเริ่ม combo ใหม่แต่ว่าอิโตะไม่ใช่อิโตะคือตีต่อได้เลย ซึ่งเดี๋ยวจะ test ให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ skill E เนี่ยก็คือปากระทิงใส่ศัตรูซึ่งจุดเด่นคือ damage โคตรแรงนะครับคือ สี่ร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าแรงมากสำหรับ skill ธาตุนะครับ แล้วก็เป็นการดึงศัตรูเข้ามาตี ซึ่งก็มีประโยชน์นะในการลด damage ที่เราได้รับ และไอกระทิงเนี่ยเวลาปาออกไปเนี่ยก็ได้หนึ่ง stack เวลากระทิงโดนโจมตีเนี่ยก็ได้อีกหนึ่ง stack แล้วเวลากระทิงตายเนี่ยก็ได้ stack ด้วยนะก็คือกระทิงเนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม stack ให้เราชาร์จตีได้ต่อเนื่องขึ้นนะครับ แล้วก็ burst ก็นั่นแหละก็คือ หนึ่งก็คือปรับการโจมตีเป็น damage หิน และเพิ่ม attack speed และเนี่ยได้ Superlative Strength เหมือนกันนะ ก็คือคล้ายๆตีธรรมดานั่นแหละ ที่สำคัญที่สุดก็คือมันปรับ Defense มาเป็น Attack ด้วยผมว่าเนี่ยสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าบรรทัดเนี่ยสำคัญที่สุดเลย คือเปลี่ยน Defense มาเป็น Attack นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็เยอะอยู่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการ build อิโตะก็เลยกลายเป็นว่า build Defense ค่อนข้างเยอะ คือมันไม่ใช่แค่ skill burst นะ แต่มันคืออันนี้ด้วย เนี่ย Damage ของอาราทากิเคซากิริเนี่ยคืออะไรคือตอนชาร์จตีอ่ะ มันจะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ defense เรานะก็คือนั่นแหละยิ่ง defense เยอะมันก็ยิ่งแรงไปอีกทุกอย่างนะครับ ก็มันก็เลยเป็นตัวแนวนี้ไปเลยนะ เวลาตีธรรมดาอย่างเงี้ยมันก็จะตีเบาหน่อยเนี่ยตีแค่ สองพัน เองเห็นปะเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ได้กด burst มันไม่ได้เอา defense มาบวก artifact เราไม่ได้บวก attack เยอะมันก็เลยไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ทีเนี้ยไอกระทิงเนี่ย ไอ skill กระทิงเนี่ย มันคิดตาม attack เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ได้กด burst เนี่ยกระทิงก็จะเบาเหมือนกันนะอย่างถ้าปากระทิงเปล่าๆเนี่ยก็อันนี้เป็นกระทิงแบบไม่ได้ไม่ได้ buff นะก็จะเบานะ วิธีเล่นเนี่ยแน่นอนต้องรีบเก็บเกรดนะอ่ะเราเก็บเกรดให้เต็มเก็บเกรดเต็มปุ๊บก็คือเกรดเต็มกดได้เลยนะใช้ได้เลยนะ ทีเนี้ยกระทิงมันจะแรงขึ้นด้วย เนี่ยปากระทิง สองหมื่นหกพัน นะเมื่อกี้แล้วก็ตีธรรมดากดค้างก็จะฟาดขึ้นอย่างนี้ พอครบ combo ปุ๊บก็จะฟาดพื้นอย่างนี้ เราก็จะสลับกันระหว่างแบบ เวียงเวียงดาบธรรมดากับกับกดค้างนะครับต้องสลับสลับกันแล้วก็คอยดู stack ไว้ stack เนี่ยมันจะขึ้นให้เห็นอยู่ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับก็ดูไม่ยากนะครับสำหรับ stack นะเพราะมันเป็นไอเนี่ยจุดสีเหลืองๆขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ โอเคอ่ะ burst มาปุ๊บกดใหม่ตรงนี้เราสามารถหมุนตัวได้ด้วย เนี่ยก็จะเห็นว่าแบบแรงนะแรงนะทีละหมื่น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 อย่างนั้นน่ะ ก็ค่อนข้างคล่องตัวนะ แล้วเวลากด burst เนี่ยแค่ตีธรรมดาไม่ต้องกดชาร์จน่ะก็แรงขึ้นแล้วนะเพราะว่ามันเอา defense มาบวกหมดเลยอันนี้ก็คือแบบคร่าวๆนะ concept ของอิโต้นะ ตี้ที่ให้มา test run เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยนะก็ประมาณนี้ คือเท่าที่เล่นเนี่ยเมื่อกี้เท่าที่ลองเล่นเนี่ยคือผมชอบนะผมว่ามันเป็นตัว ดี พี เอส ที่เล่นง่ายนะครับแล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปไม่ได้แบบแบบเอามายืนตีไร้สมองอะแต่ว่าคิดเรื่อง stack นิดนึงแล้วก็กดคลิกธรรมดาสลับกับคลิกค้างอะไรเงี้ย แล้วก็กด burst แรงกว่าแรงกว่าตีธรรมดาแบบตัวเลขสีขาวอะไรเงี้ยนะก็ดูน่าสนุกดี ทีนี้ประเด็นคือมันก็มีข้อจำกัดอยู่บ้างเล็กน้อยนะคือผมว่าทุกตัวมีข้อจำกัดหมดแหละอย่างอิโตะเนี่ยคือมันต้องการปาร์ตี้ที่เป็นธาตุดินนะ ถ้าเกิดถ้าเกิด ไอ ดี ของเราเนี่ยมีตัวธาตุดินที่น้อยเนี่ยนอกจากจะ เนี่ย burst เนี่ยมันจะเต็มช้านะอิโตะมันก็จะไม่มีตัว combo ด้วยนะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยตัวธาตุดินในตี้เนี่ยต้องมีอย่างน้อยๆเลยนะสองตัวนะ โนเอลเนี่ยเอาจริงไม่แน่ใจว่านับหรือเปล่าเพราะโนเอลมันไม่ได้ช่วย gen แบตขนาดนั้นอ่ะ คือโนเอลมัน โนเอลเนี่ยเปิดโล่ให้ได้แต่ว่าไม่ได้ช่วยเรื่องพลังงานธาตุเท่าไหร่นะ ถ้าให้เรียงลำดับสมาชิกในตี้เนี่ย โกโร่เนี่ยอันดับหนึ่งแน่นอนคือโกโร่เนี่ยเขาออกแบบมาคู่กันโกโร่เนี่ยคือ buff อิโตะแบบหนักมากเพราะฉะนั้นก็ที่หนึ่งไปเลย จงหลีเนี่ยก็ดีมากว่าจงหลีเนี่ยเปิดโล่ให้ได้ทำให้แบบตีแบบสบายใจขึ้นแต่ถามว่าอิโตะจำเป็นต้องใช้โล่ไหม เท่าที่ดู stat เนี่ยก็ต่อไม่จำเป็นก็ได้นะ เพราะว่าด้วยความที่ defense มันหนามาก แล้วก็ตอนที่มันตีค้างเงี้ย มันมีต้านกระเด็นด้วยตอนที่มันเหวี่ยงดาบอ่ะ มันมีค่าต้านกระเด็นด้วย มันก็เลยทำให้แบบเหมือนอารมณ์แบบแทงได้อ่ะ defense หนามาก มอนตีก็ลดน้อยลงอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นจงหลีเนี่ยก็ช่วยได้เยอะเพราะว่านอกจากโล่ไอ้โล่จงหลีเนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่ามันลดต้านทานมอนด้วย คือมันทำให้มอนบางลงด้วย จงหลีก็เลยติด top อยู่นะ albedo ก็ก็ผ่านเหมือนกัน albedo ก็เหมือนช่วยแค่เติม damage อะแต่ albedo เนี่ยไม่ได้เข้ากับอิโตะดีเท่า ผมให้คะแนนจงหลีกับ กับโกโร่เยอะกว่านะครับ เพราะ albedo มันมันแค่ damage จริงๆอะซึ่งเอาจริงอิโตะมันก็ดูแรงแล้วนะ เจ๊หนิงหนิงกวงก็เล่นได้เหมือนกัน โดยเฉพาะ ไอ ดี ที่แบบอาจจะเป็น ไอ ดี ใหม่หน่อยไม่มี albedo ไม่มีจงหลีเนี่ยหนิงกวงผมว่าดีเพราะหนิงกวงเติมแบตได้ดี และหนิงกวงสลับมาแค่กด burst ออกกด E กด E กด Q แล้วก็สลับออกไปก็ได้นะครับ นั่นแหละก็คือเงื่อนไขต้องมีตัวดินในปาร์ตี้ และถ้าใครที่แบบได้โกโร่ปลดดาวเยอะนะแบบอย่างดีอ่ะ คือตอนแรกผมคิดว่าแบบโอเค ถ้ามันอิโตะเนี่ยมันต้องใช้โกโร่คู่ด้วยตลอดเนี่ยอาจจะเป็นข้อจำกัดใช่ไหม แต่พอมานั่งดูๆแล้วเนี่ย ตัว ห้า ดาวในเกมนี้หลายๆตัวก็มันก็ต้องมีคู่ทั้งนั้นนะอย่างเช่นฮูเต๋าก็ต้องคู่ซิงชิวอะไรเงี้ยถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่อิโตะต้องคู่โกโร่ก็เป็นอะไรที่แบบโอเค ผมก็พอรับได้นะ แล้วมันเผอิญอยู่ในตู้เดียวกันพอดี ก็ยิ่งเหมาะเข้าไปใหญ่ แล้วก็อีกหนึ่งข้อดีมากๆของอิโตะสำหรับผมนะ แบบโคตรข้อดีผมให้คะแนนนี้เยอะมาก คือใช้ดาบ craft ได้นะ อิโตะใช้ดาบใหญ่ฟรีครับที่ชื่อไวท์บลายได้ให้มันบวก defense นะครับ นอกจากนั้นก็ใช้ดาบ Serpent Spine ที่เป็นดาบเพนเทอร์พาร์ได้ด้วย เท่ากับว่าเป็นตัว ห้า ดาว ดี พี เอส ที่หาอาวุธง่ายด้วยนะ อันนี้แบบผมให้คะแนนเยอะมากเลย เพราะฉะนั้น ไอ ดี ที่เหมาะกับจะเปิดอิโตะเนี่ยก็ หนึ่งสำหรับผมนะ คือเป็น ไอ ดี ที่แบบตัว ดี พี เอส ยังไม่ครบนะ อย่างเช่นถ้าคุณมีตัวหลักที่แบกมาอยู่แล้ว หนึ่ง ตัวเนี่ย และอยากได้ ดี พี เอส แบบในตี้ที่สองเนี่ย อิโตะเป็นทางเลือกที่ดีนะ เพราะว่าเปิดตู้นี้มีโอกาสได้โกโร่ด้วย แล้วก็จะคะแนนเพิ่มอีกถ้าเกิดคุณมีตัวดินอยู่แล้ว เหมือนถึงหินนะนะ <laughs> ผมชอบพูดธาตุหินเป็นดิน ถ้าเกิดคุณมีตัวหินอยู่แล้วใน ไอ ดี อย่างเช่นมีจงหลี มี albedo มีแบบหนิงกวงที่ปั้นเยอะๆอะไรเงี้ย คะแนนของการเปิดอิโตะเนี่ย ความคุ้มค่าเนี่ย ก็จะบวกขึ้นไปอีกนะ ทีนี้ผมมองว่าตู้เนี่ยเหมาะกับผู้เล่นใหม่เหมือนกัน เพราะว่ามันเหมือนเปิดตู้เดียวได้ทั้งตี้เลยคืออิโตะโกโร่เซียงหลิงบาบาร่าเนี่ย มันผมว่ามันเป็นตี้ผู้เล่นใหม่ได้เลยนะ แบบสี่ตัวเนี้ยเล่นเคลียร์ content ได้ผมว่าน่าจะเยอะอะ อิโตะเนี่ยแน่นอนด้วยความที่มันเป็นธาตุดินเนี่ยมันไม่ได้แบบทำลายโล่ธาตุได้ได้เร็วขนาดนั้น เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยตี้อิโตะเนี่ยจะมีอย่างมากสองดินหรือหรือสามดินแต่คงไม่แบบไม่ทั้งหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นการที่มีตัวธาตุอื่นใน ไอ ดี ด้วยเงี้ยก็ดี แต่จะบอกว่าเชียร์ให้ผู้เล่นใหม่เปิดก็แบบ ก็น่าจะมีปัญหาตรงนี้ ตลกมากเลยอ่ะเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะ ก็คือของ drop จากบอสเนี่ยกว่าจะ drop สมมุติจะเลื่อนขั้นน่ะ โอ้โหแล้วเมื่อไหร่กูจะมาถึงบอสตัวนี้วะเนี่ย ไอ ดี ใหม่เนี่ย คือกลายเป็นว่ามันอยู่เกาะใหม่ล่าสุดที่แบบต้องมาถึงอินาซุมะก่อน แล้วต้องแบบเคลียร์ quest something ด้วยอ่ะ ถึงจะทะลุมาถึงนี้ได้อ่ะ ดีไม่ดีผมไม่แน่ใจว่าต้องเคลียร์ quest ไอ้ที่มันเป็น quest โลกที่ ที่มัน เป็น quest ประจำวันอ่ะ หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมเดาว่าไม่น่าต้องนะผมเดาว่าลัดแบบนั่งเรือลงมาตรงเนี้ย เปิด warp ตรงเนี้ยผมเดาว่าน่าจะได้เลยไม่งั้นมันโอ้โหเสียเวลาจะ คือกลายเป็นว่าต้องมาเสียเวลานั่งฟาร์มไป ของเลื่อนขั้นน่ะ แล้วก็ต้องมานั่งเก็บด้วงด้วย ซึ่ง ผู้เล่นใหม่ก็อาจจะเก็บลำบากอีกกว่าจะมาถึงอีกกว่าจะวิ่งเก็บด้วงทั่วเกาะไอ้ด้วงเนี่ยมันก็แบบอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางเท่าไหร่แบบกระจายกระจายอะไรเงี้ยนะอันนี้เป็นแบบนิดเดียวเองที่เป็นผมรู้สึกว่ามันน่ารำคาญถ้าเกิดไอดีใหม่ๆจะมาเปิดอิโตะและที่เหลือเนี่ยดีหมดเลยนะครับ ให้ดูโกโร่นิดนึงคือโกโร่โคตรอวยอ่ะโกโร่เกิดมาอวยพ่อมาก เนี่ยไอไอ skill เนี่ย ก็ทำให้ยิ่งจัดตี้หินในตี้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี ได้บวก defense ได้บวก damage ดินอีก โอ้โห บ้าบอจัด แล้ว burst โกโร่ก็เสริม damage ดินอีก ดึงผลึกเข้าตัวได้ด้วย โอ้โห คือสุดอะ สุดอะโกโร่นี่แบบ sup สุดมาก แล้วรู้สึก ซี หก เนี่ยจะดีมากด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ซี หก ได้ crit damage บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่ crit damage เนี่ยเออถูกแล้ว เพิ่ม crit damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ ซี หก อะโอ้โห ง่ายดายจัดๆเป็นแบบตัวที่ออกแบบมาคู่กันเลยนะครับ รู้สึกตัวสี่ดาวหลังๆ มันจะออกแบบแบบนี้นะ <laughs> ออกแบบมาคู่ห้าดาวตัวใดตัวหนึ่งให้แบบอวยสุดไปเลยอะไรเงี้ยนะ ก็ประมาณนี้ โอเค ทีนี้สุดท้ายของคลิปนี้ เราไปดูกลุ่มดาวของกลับไปที่ test run ไปดูกลุ่มดาวของอิโตะกัน กลุ่มดาวก็น่าสนใจนะ ถึงผมจะไม่เคยเชียร์ ผมจะไม่เคยเชียร์ใครให้ปลดกลุ่มดาวตัวห้าดาวก็ตาม แต่ว่า เออผมเข้าใจได้เพราะถ้าอวยก็จะอยากปลด อิโตะเนี่ยกลุ่มดาวที่ดีนะ กลุ่มดาวหกเนี่ยโคตรน่าสนใจเพราะว่า หนึ่งบวก crit damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งแบบบวกโคตรเยอะใช่ไหม แล้วคือนี่ครับมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ใช้ stack เวลาชาร์จตีนะถ้ากับว่ามันจะแบบเหวี่ยงได้แบบโคตรต่อเนื่องอะแล้วยิ่งต่อเนื่องเท่าไหร่ damage มันอัดแบบอัดแน่นมากนะ แล้วก็ ซี สี่ เนี่ยไม่เท่าไหร่ เพราะว่า ซี สี่ คือมันทำให้แค่บวก Defense กับบวก Attack ให้แบบ Party Member เฉยๆนะเหมือนมันก็แค่ buff นิดหน่อย ก็เลยเฉยๆ ทีเนี้ยอันที่เด็ดอะผมว่าคือ ซี หนึ่ง ก็เด็ดเหมือนกัน ซี สอง ก็ก็เฉยๆ เพราะว่าอันเนี้ยหลังที่เรากด burst อะทำให้เพื่อนที่เป็นธาตุหินเนี่ย cooldown skill ลดลงแล้วก็รีพลังงานให้เรา ก็ผมว่าอิโตะมันรีพลังงานไม่ยากอยู่แล้ว ถ้าได้ ซี สอง เนี่ยก็ทำให้รีพลังงานง่ายขึ้น ก็โอเคก็คุณภาพชีวิตใช่ไหม แต่ ซี หนึ่ง เนี่ยโอเคนะ ซี หนึ่ง คือกด burst ปุ๊บจะได้ stack มาสอง stack เลย แล้วหลังจากหนึ่งวิเนี่ยจะได้ stack ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วิ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วิเท่ากับว่าได้เพิ่มอีกสาม stack คือแค่ ซี หนึ่ง เนี่ยก็ทำให้เหวี่ยงได้แบบต่อเนื่องขึ้นมากแล้ว โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่อง stack เยอะไปนะ ก็คือเราตีธรรมดาสักสอง stack กด burst ปุ๊บได้เป็นสี่เลย แล้วก็ฟาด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 อะไรเงี้ย โดยรวมๆเนี่ยก็เป็นกลุ่มดาวที่ดูแบบบวก damage ให้แบบฟาดมันขึ้นเยอะเลยนะ ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการออกแบบที่ผมชอบนะ ก็คือมันไม่ได้มีกลุ่มดาวที่แบบเหมือนต้องมีเพื่อที่จะเล่นได้อะแต่ว่าแค่มันเสริมความสามารถเฉยๆอะ ก็โดยรวมๆเนี่ยตัวละครตัวนี้ผมให้คะแนนเยอะนะ เป็นตัวละครที่ดีนะครับ แล้วผมก็เชียร์ให้เปิดเลยแหละ ถ้าเกิด แบบ เหมือนต้องการ ดี พี เอส อีกตัว ผมใช้คำนี้นะ ไอ ดี ไหนที่มีตัว ดี พี เอส ครบสองตัวแล้วแล้วยังปั้นไม่สุดอะผมก็ไม่ได้แนะนำขนาดนั้น เพราะว่า ดี พี เอส ธาตุหินเนี่ย มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นในการเคลียร์คอนเทนต์เกมนี้นะ ดี พี เอส บางธาตุเนี่ยผมใช้คำว่าจำเป็นนะ อย่างเช่นธาตุไฟตัวหนึ่งธาตุน้ำแข็งตัวหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีถ้าเกิด อย่างเช่นเจอ Abyss Mage โล่น้ำแข็งเนี่ย ถ้าเรามีแค่ตัว ดี พี เอส น้ำแข็งใน ไอ ดี อ่ะ เราตีไม่ได้เลยนะ เราแบบตียากมาก เราก็ต้องมีตัว ดี พี เอส ไฟถูกไหม หรือเราเจอแบบมอนที่มันเป็นแบบต้านต้านไฟอะไรเงี้ยอะเจอมอนต้านไฟ เราก็ต้องเอาตัวอีกธาตุหนึ่งไปตี เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ย ไอ ดี หนึ่งควรจะมีสองธาตุอยู่แล้ว ธาตุหินเนี่ยก็เป็นธาตุที่เหมือนธาตุเสริมมากกว่าสำหรับผมนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสองธาตุครบแล้วเนี่ย ปั้นสองธาตุนั้นก่อนดีกว่า แล้วค่อยเอาอิโตะเนี่ยเป็นเป็นตัวที่สามแบบเผื่อสลับเล่นเอามันอย่างเงี้ยได้ เพราะฉะนั้นอะถ้าถ้ามีหนึ่งตัวเนี่ยเปิดตัวนี้เป็นตัวที่สองได้ ถ้ามีศูนย์ตัวเนี่ยเปิดตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งได้ แต่ถ้ามีสองตัวแล้วเนี่ยแล้วแบบมีตี้ที่ครบครบอยู่แล้วสองตี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นนะ ไอ ดี แบบนี้แหละที่ผมมองว่าไม่จำเป็น ก็คือเอาทรัพยากรเนี่ยไปปั้นตัวที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้มันแน่นๆก่อนดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เท่านี้นะสำหรับการรีวิวอิโตะแบบคร่าวๆนะแล้วก็มาเล่นใน test run ให้ดูนะครับ แล้วก็อยากจะชวนคุยด้วยนะอยากจะชวนคุยกับคนที่แบบเปิดมาได้แล้วเนี่ยว่าแบบ feeling เป็นยังไงบ้างนะอยากให้มาแชร์กันในคอมเมนต์เนาะเวลามีผู้เล่นที่ลังเลอยู่เข้ามาอ่านในคอมเมนต์หรือมาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์มาเต็มที่เลยนะว่าสำหรับคุณแล้วเนี่ยอิโตะมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะผมอยากให้แบบสองฝั่งนะ ใช่จะได้แบบข้อมูลครบถ้วนทุกด้านอะไรอย่างนี้สำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย อู้